ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ไทม์ไลน์ครบเทอม ใครที่ลุ้นยุบสภารอโน่นเลยครับ หลังวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้า แต่ก็ยังมีแนวโน้มสูงว่ารัฐสภาจะอยู่ครบวาระแล้วไปเลือกตั้งวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วานนี้ สิบหก ธันวาคม หวยออก ลุงตู่ตั้งพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค เป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี แทนที่ดิษทัตโหตรกิจ การแต่งตั้งตำแหน่งนี้ในเวลานี้มิได้แต่งตั้งเพื่อที่จะยุบสภา แต่เพื่อปรับเปลี่ยนและทำงานต่อ ตำแหน่งนี้ถือเป็นข้าราชการการเมือง อำนาจหน้าที่ฝ่ายช่วยอำนวยการของนายกรัฐมนตรี มีหน้าที่ความรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการด้านการเมือง ด้านวิชาการ ด้านเลขานุการ ตลอดจนเป็นศูนย์ประสานการบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรี พูดง่ายๆคือเป็นมือขวาของนายก ฉะนั้นการตั้งพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคไม่ใช่เพื่อเตรียมยุบสภา แต่ปรับเปลี่ยนการทำงานในช่วงเวลาที่เหลือ สาม เดือนครึ่งเสียใหม่ เพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ทางการเมืองที่กำลังจะเปลี่ยนไป พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็ไม่ต้องเดากันอีกแล้วว่าพรรคนี้จะชูใครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี การเชื่อมพรรครวมไทยสร้างชาติเข้าสู่อำนาจรัฐ เป็นประเด็นที่น่าสนใจยิ่ง เพราะถือเป็นสิ่งแปลกใหม่ของการเมืองไทย นายกรัฐมนตรีที่ถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกจากพรรคหนึ่ง กำลังทำงานการเมืองกับอีกพรรคการเมืองหนึ่ง นับจากนี้อยู่ที่ลุงตู่ครับว่าจะลากยาวได้หรือไม่ เห็นสสเพื่อไทยสมคิดเชื้อคง มาชี้นิ้วบอกว่าให้ยุบสภาได้แล้ว พลเอกประยุทธ์อยู่มาแปดปีแล้ว ถ้ายังไม่พอใจก็มาสู้กันในสนามเลือกตั้ง ประชาชนจะเป็นคนตัดสินเองว่า จะให้พรรคการเมืองไหนเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล การที่ออกมาพูดว่าสภาล่มไม่เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรี อย่ามาเป็นรัฐบาลเลยยุบสภาไปเลยดีกว่า เพราะแค่คุมเสียงในสภายังทำไม่ได้ แล้วจะไปสร้างความสุขให้ประชาชนได้อย่างไร ยุบเลยดีไหม อย่าลืมนะครับ กฎหมายเลือกตั้งกับกฎหมายพรรคการเมือง ยังอยู่ในขั้นตอนทูลเกล้าถวายอยู่ ยังไม่ประกาศใช้ ยุบตอนนี้จะใช้กฎหมายอะไร คิดสิคิด อย่าสักแต่พูดเอามัน เป็นนายกในสถานการณ์ขณะนี้ไม่ง่ายเลยครับ ต้องบริหารเพื่อผลประโยชน์ของประชาชน แล้วยังต้องสร้างความสมดุลในรัฐบาลด้วย เห็นรายชื่อสสที่ลาออกเพื่อย้ายพรรคกันไปแล้วนะครับ ถือว่าเยอะพอควร ตัวเลขสสล่าสุดจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนมีดังนี้ครับ ขณะนี้สสที่ปฏิบัติหน้าที่ได้มีทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบเก้า คน จากพรรคร่วมรัฐบาลรวม สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน ประกอบด้วยพรรคพลังประชารัฐ แปดสิบสาม คน พรรคภูมิใจไทย หกสิบสอง คน พรรคประชาธิปัตย์ ห้าสิบ คน พรรคเศรษฐกิจไทย สิบสี่ คน พรรคชาติไทยพัฒนา สิบสอง คน พรรคเศรษฐกิจใหม่ หก คน พรรครวมพลัง สี่ คน พรรคพลังท้องถิ่นไทย ห้า คน พรรคชาติพัฒนา สาม คน พรรครักผืนป่าประเทศไทย สอง คน พรรครวมแผ่นดิน พรรคเพื่อชาติไทย พรรคครูไทยเพื่อประชาชน พรรคพลเมืองไทย พรรคประชาธิปไตยใหม่ และพรรคพลังธรรมใหม่ พรรคละ หนึ่ง คน และจากพรรคร่วมฝ่ายค้านจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน ประกอบด้วย พรรคเพื่อไทย มีสส หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน พรรคก้าวไกล สี่สิบห้า คน พรรคเสรีรวมไทย สิบ คน พรรคประชาชาติ หก คน พรรคเพื่อชาติ หก คน พรรคพลังปวงชนไทย และพรรคไทยศรีวิไล หนึ่ง คน เสียงของรัฐบาลฝ่ายค้านยังห่างกันอยู่ ห้าสิบห้า เสียง ถือว่ายังประคับประคองรัฐบาลไปอย่างไม่ยากลำบากนัก แต่การลาออกจากสสของพรรคร่วมรัฐบาลหลังจากนี้ หากไม่สามารถควบคุมได้ ย่อมมีผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลอย่างแน่นอน เจ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้า คือเส้นตายการย้ายพรรค หากลุงตู่ไม่สมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่เป็นปัญหา เพราะสามารถใช้วิธีเดียวกับการเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐได้ แต่สสพลังประชารัฐที่จะย้ายไปรวมไทยสร้างชาติ หากไม่ลาออกก็หมดสิทธิ์ย้ายพรรค จะมีกรณีเดียวเท่านั้นที่สามารถย้ายพรรคได้ทัน คือมีการยุบสภาหลังวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้ว จะมีสสพลังประชารัฐย้ายไปรวมไทยสร้างชาติกี่คน หากลาออกเยอะจนรัฐบาลกลายเป็นเสียงข้างน้อย ก็จะกระทบกับเสถียรภาพของรัฐบาลอีก ฉะนั้นการเมืองก่อนวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ จึงต้องจับตามองอย่ากระพริบ แต่ก็มีโอกาสที่รัฐบาลจะอยู่ครบเทอมได้ แม้จะเป็นเสียงข้างน้อยก็ตาม ก็อย่างที่ทราบกัน สมัยประชุมนี้จะปิดในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นหมายความว่ารัฐบาลประยุทธ์อาจเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยร่วมๆหนึ่งเดือน หากผ่านไปได้หลังจากนั้นไปจนถึงปลายเดือนมีนาคม สภาปิดสมัยประชุมไปจนครบสภาครบวาระ ก็เท่ากับรัฐบาลอยู่ครบเทอม จะเห็นว่าในทางทฤษฎีเป็นไปได้ ส่วนในทางปฏิบัติขึ้นกับหมากที่วางไว้ในสภา ในเดือนกุมภาพันธ์หากไม่มีกฎหมายสำคัญของรัฐบาลเข้าสภาเลย โอกาสอยู่ครบเทอมก็สูง แต่หากรัฐบาลมีความจำเป็นต้องเสนอกฎหมายเข้าสภา ก็ต้องมั่นใจว่าเสียงสนับสนุนมีเพียงพอ ไม่งั้นจบเฮ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ